สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้บุหงาพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ บ้านทรงโมเดิร์น3 step นะคะ สวยมากนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ EP 1นะคะบุหงาแจ้งในส่วนของรายละเอียดในส่วนของตัวบ้านนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นโซนครัวนะคะ ทุกคนคือทำ ก่อนหน้านี้แล้ว ในโซนด้านหน้า3ล็อกจะเป็นโซนที่ทำขึ้นใหม่ขนาดมองจากด้านหน้าจะเป็นล็อกละ 3.5 จะเป็น 7 นะคะ ด้านยาวล็อกละ 3 มี 3 ล็อกจะเป็น7คูณ9 9 7 63 นะคะ ทุกคน มี 3 step ด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ step ด้านหน้า 2 step จะเป็นดั้งสูง 50 step ใหญ่จะประมาณ 80 ถึง 90 นะคะ ทุกคน 3 step หลักๆนะคะ ทุกคนก็คืบหน้าแล้วค่ะ ก็มีก่อฉาบนะคะ แล้วก็ติดตั้ง ในส่วนของประตูนะคะ หน้าต่างนะคะ เหล็กดัดแล้วนะคะ ทุกคนเนื้อในส่วนของเนื้องานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะ ทุกคน <laughs> นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นมุมด้านหลัง ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านครัวนะคะ ทุกคนคือมีอยู่ก่อนหน้าแล้วล่ะ แล้วก็ฝั่งด้านหน้า3ล็อกนะคะ ล็อกละ3เมตรเนาะก็ตอนนี้ฉาบแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ มีติดตั้งในส่วนของหน้าต่างบานกระจกแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนก็จะมียกพื้นสูงนะคะ2อิฐบล็อก แล้วก็มีเทพื้นเพิ่มนะคะ ตรงนี้ก็สูงพอสมควรนะคะ2อิฐบล็อกประมาณนะคะ50เซนนะคะ รวมในส่วนของเทพื้นด้วย ตอนนี้ช่างกำลังพักอยู่นะคะ ทุกคนอุปกรณ์ก็ยังมีนะคะ ทุกคน ลักษณะนี้ในส่วนของกระจกนะคะ หน้าต่างจะเป็นโทนสีชานะคะ ทุกคนก็จะมีเหล็กดัดเบ็ดเสร็จแล้ว ขนาดนะคะในส่วนของหน้าต่างนะคะ จะเป็นหน้ากว้าง1.20 เมตรนะคะ ความสูง1เมตรนะคะ ก็เป็นไซส์เดียวกันทุกทิศทางแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ สีหลังคาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นเมทัลชีตสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็ฉาบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูในมุมอื่นนะคะ ทุกคนคะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้านะคะ จะเป็นลักษณะนี้เนาะเดี๋ยวบุงาค่อยพาเข้าไปชมนะคะ เดี๋ยวให้มองรอบด้านนะคะ ในส่วนของด้านข้างก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบุงาถอยให้ทุกคนชมนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นในส่วนของด้านขวาของตัวบ้านสเต็ปจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนครัวนะคะ โล่งกว้างนะคะ แล้วก็3 step แถวบ้านเรานั้นไม่ค่อยมีสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนก็ในส่วนบานกระจกฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ด้านนะคะ ขนาด1.20 เมตร คูณความสูง1 เมตรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีเหล็กดัดด้วยเบ็ดเสร็จเลยนะคะ ยกพื้นสูงนะคะ พอประมาณนะคะ เนื่องจากว่าพื้นตรงนี้ก็คือสูงกว่าถนนมากอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นกระจกบานโชว์นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนในส่วนของกระจกบานโชว์นะคะ ตัวนี้เปิดไม่ได้นะคะ จะเป็นบานโชว์ขนาด50คูณความสูง1เมตร60นะคะ จะเป็นโทนสีเดียวกันกับหน้าต่างนะคะ โทนสีชานะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวบุงาจะพาทุกคนขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของสเต็ปทางขึ้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ3ขั้นด้วยกันนะคะ พอขึ้นมาแล้วในส่วนของ สเต็ปฝั่งนี้นะคะ ขนาดนะคะ ระเบียงด้านหน้าหรือเฉลียงด้านหน้าจะเป็นขนาดนะคะ 3.5 คูณ 3 กว้างมากค่ะ เป็นโซนนั่งเล่น เดี๋ยวอนาคตช่างบอกว่า เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของโชว์นะคะ ตีระแนงมีที่นั่งเล่นหรืออะไรไหมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ติดตามมาเลยเนาะนะคะ ทุกคนก็ แบบนี้ และในส่วนของกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ทุกคน ในส่วนของตัวบ้านเดี๋ยวจะเป็นลายปาเก้แบบนี้นะคะ ขนาด 60 คูณ 60 จะอยู่ในส่วนของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหน้าระเบียงโชว์นี่นะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นขนาด 40 คูณ 40 เดี๋ยวบุงาจะพาทุกคนมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่างกำลังไปพักอยู่เนาะนะคะ ทุกคน ฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของบานโชว์เช่นกัน 50 คูณความสูงเมตร60นะคะ ลักษณะนี้มี2บานต่อล็อกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบุหงาขออนุญาตหมุนนะคะ ทุกคนแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ทุกคนในส่วนของความกว้างนะคะ จะเป็น1เมตร60คูณความสูง2เมตรนะคะ สอบถามคุณตาเจ้าของบ้านบอกว่า บานหนึ่งก็ประมาณนะคะ เกือบ 4,000 นะคะ แต่ถ้า2บานจะเป็นคู่ละนะคะ 7,600 บาทนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวบุหงาจะลองปิดประกบให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคนบุหงาถอยให้ทุกคนชมนะคะ โซนระเบียงด้านหน้าที่บุหงาบอกนะคะ ประตูสวยมากนะคะ ตาบอกคู่นี้ 7,600 บาทนะคะ ทุกคนขนาด ล็อกในส่วนของแต่ละบานเนี่ย 80 นะคะ เป็น 160 คูณความสูง 2 เมตรนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมภายในบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวบ้านก็จะยกพื้นสูงกว่า ด้านหน้าระเบียงนิดนึงนะคะ เราเข้าไปกันเลยนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวบุหงาพาทุกคนอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เปิดเข้ามาด้านซ้ายมือก็จะมีในส่วนของหน้าต่างนะคะ 2 ล็อกด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งจะเป็นขนาดนะคะ7คูณ6นะคะ จะเป็นโซนรับแขกแบบกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสาตรงกลางด้านนี้ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำอีกหนึ่งห้องนอนได้นะคะ คือมุมนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นเหล็กอย่างดีนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ทุกคนชมนะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็เมื่อกี้เราออกมาเข้ามาในส่วนของประตูหน้าบ้านใช่ไหมเอ่ย แล้วเราก็เข้าไปในส่วนของห้องนอน จะมี1ห้องนอนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขนาด 3.5 คูณ 3 นะคะ ทุกคน ประตูก็จะเป็นสีขาวสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบุหงาให้ทุกคนดูในส่วนของดั้งนะคะ ก็มีช่องลมนะคะ ขนาดนะคะ ช่างบอกว่า คือเอาแบบประมาณนี้แหละนะคะกำลังสวยนะคะ ทุกคน ก็เผื่อใครอยากทำนะคะ เป็นไอเดียของบ้านของตนเองก็ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะคะ ค่ะ เราเข้าไปดูกันนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านพอดีเลยนะคะ ทุกคน ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกบานเลื่อน ด้านนี้เปิดได้นะคะ ขนาดเมตร20คูณความสูง1เมตรนะคะ เหล็กดัดเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบานโชว์นะคะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างฝั่ง ระเบียงเฉลียงนั่งเล่นฝั่งนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็ยังคงมีในส่วนของช่องลมระบายอากาศนะคะ ดั้งฝั่งนี้จะ50นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็วิวสวยนะคะ มองวิวด้านหน้านะคะ ด้านหน้าถนนเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปกันนะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ จริงๆ ถ้าหากใครทำเป็นไอเดียอาจจะทำห้องนอนฝั่งนี้อีกหนึ่งล็อกก็ได้นะคะ ก็ยังกว้างอยู่ แล้วก็ทำเป็นโซนนั่งเล่นเป็นตัว L ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นที่บุหงาเคยบอกก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ จะทะลุไปในส่วนของครัวจะมีหนึ่งห้องนอนห้องน้ำห้องซักล้างอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็เป็นพื้นที่เดิมนะคะ เราทำในส่วนตรงนี้เนี่ยให้รับกับ ด้านหลังที่เป็นพื้นที่ครัว เดี๋ยวเราไปด้านหน้าเดี๋ยวบุหงาจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ทุกคนฟังนะคะ ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวบุหงาขออนุญาตสรุปค่าใช้จ่ายให้ทุกคนฟังนะคะ ในส่วนของค่าอุปกรณ์นะคะ รวมที่ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำก็มีกระเบื้องหรืออุปกรณ์ต่างๆณตอนนี้ค่าอุปกรณ์หมด 250,000 บาทแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังเหลือบางส่วนอย่างเช่นกระเบื้องก็ยังไม่ได้ปูนะคะ ทุกคนและเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีตอนบ้านเสร็จนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าแรงช่างนะคะ เป็นการเหมาค่าแรงนะคะเหมาจนเสร็จงานจนหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่นะคะ ค่าแรง 150,000 บาทนะคะ ทุกคนก็ตีซะว่างบณขณะนี้ 400,000 นะคะ ถ้าหากไม่มีซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะคะ ทุกคนก็วันนี้บุหงาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับทุกการติดตาม เดี๋ยวบุหงาจะอัปเดตจนจบงานเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ